วันเพ็ญแห่งเดือนสามสง่างามตามปักสี มาคาปุณณมีในวันนี้ดีที่งามในวันนี้ดีที่งาม เป็นวันกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เป็นวัน สาวกาพร้อมกันมา จาตุรงค์พร้อมกันมา จาตุรงค์ หนึ่งพันและสองร้อยยังมีห้อยห้าสิบองค์ ล้วนแต่ อรหันต์มาพร้อมกันมิได้นัดหมายมาพร้อมกันมิได้นัดหมาย พระองค์ได้ทรงแสดงทำให้แจ้งดังใจหมาย พร้อมกัน มาถวายฟังบรรยายน้อมใส่ตัวฟังบรรยายน้อมใส่ตัว หัวใจพระศาสนาที่เรียกว่าธรรมวินัย คำสอนเป็นหลักใหญ่บัญญัติไว้เป็นแก่นสารบัญญัติไว้เป็นแก่นสาร โอวาทปาติโมกข์ทำให้โลกเป็นสุขสันต์ ธรรมนั้นมีสามข้อโดยย่อๆขอจงฟังโดยย่อๆขอจงฟัง ข้อหนึ่งห้ามทำชั่ว กรรมมองมัวอย่าได้ทำผลกรรมจะตามทันชีวิตนั้นจะบัดสีชีวิตนั้นจะบัดสี ข้อสองให้ทำดีล้างราชีความมองมัว พาตัว ให้พ้นภัยมีสุขใจ ทุกคืนวันมีสุขใจ ทุกคืนวัน ข้อสามจิตแจ่มใส ทำให้ใจสุขสบา ย ความร้ายก็ไม่มีคุณความดีปกป้องเราคุณความดีปกป้อง เรา พระเจ้าทุกพระองค์ทรงพร่ำสอนไว้อย่างนี้ มาฆาปุณณมีในวันนี้ชื่นชีวาในวันนี้ชื่นชีวา จุดเทียนธูปบูชาวันมาฆาปุณณมี พร้อมกัน มาฝึกฝนประพฤติตนเป็นคนดีประพฤติตนเป็นคนดี ความสุขสวัสดี บังเกิดมีแก่ข้าเถิด ขอเชิญทุกทุกท่านมาพร้อมกันสร้างความดีมา ร่วมกันสร้างความดี